สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่คุณทุกคนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ อาหารบ้านๆครับพี่น้อง ปิ้งปลา ปิ้งปลาตะเพียนนะครับ ปิ้งปลาตะเพียน ก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่เบิ่ง ให้พี่น้องเบิ่งหัวหอยยังมาคักเลย เบิ่งหัวบักใหญ่เลยนะครับ ก้อยใส่บักนาว ก้อยสิเปรี้ยวๆจักหน่อยนะครับ กับตำบักหุ่งกับผัก อ่า ผักที่บ่าวท้าวเอา เอาซื้อในมาให้น้องสาวปลูก บ่าวท้าวว่าสิซื้อไปปลูกเอง บ่ได้พี่น้อง <laughs> บ่มี มัน มันแจ้งเทิงกลางเว็นกลางคืนล่ะไฟนะครับ กับผักบุ้งใหญ่นำนะครับ แล้วก็ผักสุภาพพี่ผักขา เอามา ใส่กับข้าวเหนียวแซ่บๆนำบ่าวท้าว ลมโชยๆ แต่ฮ้อน ลงตัวผีก่อน อืม โอ้ยฮ้อน อืม แบบบ่ต้องเอาหยัง หมักโพนโลดพี่น้อง อืมแซ่บ อืม เนาะตอนซ้อนเนาะพี่น้อง เนาะ นี่ลองมึงหัวหอยก่อน อืม บ่เหนียว พอดี บ่มีแนวซดน้ำมื้อนี้ เอาแบบ บ่แม่นว่าแห้ง กึ่ง <laughs> แมงอันนี้หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะ อืม บ่ว่าอยู่ไสเดี๋ยวนี้เบิ่งพุ่น จ่อหูจ่อตา <laughs> คือเจ็บตานี่มันตีตาเจ้าของว่าตอนมันมีตอมนี่ เสียงรถไถเพิ่นปั่น ปั่นข้าว บ่าวท้าวปั่นแล้วแหละ มื้อวานมื้อก่อนนี่ ฮ้อนอ้าวหลาย อื้อหือ ถือก้าง มึงเด้อพี่น้องเด้อ อื้อ ขอโทษขออภัยครับ น้ำลายไหล ย้านบ่อยู่อยู่ <laughs> อันประเภทว่า แมงน้อยๆเนาะ มันปล่อยให้จ๋อเลยนี่ก็เบ้ย เบิ่งเพิ่นยินๆๆๆเข้า อืม หัวละคำ คำละหัว พี่น้องคือสิได้ยินเสียงบ่ งิ่งๆๆๆเข้าหูบ่าว อืม ฮ้วย <laughs> ว่ามันนั่งห่มนั่งแดดตัวนี้ อืม เอาแบบ ปิ้งหมักเกลือหมักเกลือหลายๆแล้วก็ปิ้งแบบนี้พี่น้อง คือกินอยู่ขอบสระนี่มันจั่งคัก ยุบกับอั่นข้าวปุ้นเนาะพี่น้องเนาะ เขือถอยไหม หือ อืม <laughs> อืม อืม ได้ยินแต่เสียงก็แบบ คันแข้วเนาะพี่น้อง <laughs> ยิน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  คันพี่น้องมันขอมาอยู่บ่าวท้าวกินได้บ่ของหวานนี่ ข้าวเหนียวม่วงๆ หือ ได้บ่น้อ เอาเบิ่งนี่คันคันคันบ่าวท้าวบ่ไล่ออกเห็นบ่ มาจั่วหน้าตา เขือ พู้นน่ะยอดมีแต่ยอดงามๆพี่น้องเอ้ย พี่น้องทางต่างประเทศเพิ่นว่า อย่าถิ่มเด้อว่าซั่น <laughs> อยู่พี้แพงเพิ่นว่า ถ้า ถ้ากินแบบร้อนๆแนวนี้มันก็ มันก็แซ่บอยู่ <laughs> ไว้พี่น้อง เดี๋ยวเขือเดี๋ยวเขือมา หม่นกิน <laughs> อืมกำลังว่าสิว่า ฝูงบินต่ำบ่มี <laughs> มาแล้วพี่น้อง เขือ หอย อืม แซ่บคักพี่น้อง เทิงแซ่บเทิงฮ้อนเทิงเอา <laughs> มื้อนี้ว่าสิกินปิ้งปลากับตำบักหุ่ง แต่ว่าเห็นหอยมันเป็นตาแซ่บ ฮ้วย ลองเบิ่งนำก่อนนะว่าเขาว่า ก้อยเลย ต้องค่อยย้ายกิน ก้างมันหลาย หืม ตอมอยู่พอมัน อืม อืม ยุบเทิงอันนี้มันเลย ยุบเทิงกาบเทิงเกล็ด เพราะว่าย่างมามันสิหอมๆเลยพี่น้อง ถ้าเกล็ดปลาตัวใหญ่ๆนี่เพิ่นสิเอาไปหมัก ไปหมักนัวๆแล้วเอาไปทอดกรอบ เป็นกับแกล้มเพิ่นว่าเออ สิปัดไวๆบ่แม่นหยังเลยพี่น้อง มันมี หืม หืม แต่มันหลาย ฝูงบินต่ำบ่ค่อยมีแต่มึงมีมาบัดนี้ เอาเข้าไป พี่น้องบอกว่าวิธีกำจัดนี่ จับอยู่นำอันน้อยหญ้า ขีดไฟเลยว่าซั่นโห <coughs> เอาแบบสิ้นซากเลย อืม กินหอยก่อน อืม กรุบดีครับพี่น้อง อืมเนาะ เต็มทีบเลยเหงื่อ เนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ บางเทื่อก็วับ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 อยู่จังซี่พี่น้องอาจสิ อืมรำคาญบักนี้ <laughs> ปัดอีหยัง อืมเอาอยู่ก่อน มันกรอบมันพลอยดูพี่น้อง แบบ อืม มันบ่จักหัวหอย เพิ่นว่ากินหอยแรงดี บ่ได้เหนียวเลย แบบพอดีเลย อืม กินน้ำก็พี่น้องมึงอืม ของสาวใส่เหยือกแบบนี้ให้ ให้มันแข็งมาเลย เดี๋ยวจะกินอีก <laughs> พี่น้องเดี๋ยวว่ากินหลาย กินจำอิ่มแล้วพี่น้องเนาะเอา เรียบร้อยครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่จะติดตามรับชมบ่าวท้าว หลายๆคลิปที่ผ่านมา จักลงทะเลเนี่ย อ่าจักอาหารบ้านๆเนี่ยเนี่ยบัดที่เช้าแล้วผัดหนี้เบิดเลย แม่งมีก็ได้ <laughs> ตั้งมากวนว่าคือจังใดเอา กะยาเพิ่นนะครับบรรยากาศสิลมๆแต่บ่เย็นนะครับลมฮ้อนลมเอาเบิ่ง เหือเต็มเลยพี่น้องนะครับเอาหลังสระทางหลังเป็นสระน้ำนะครับบ่ได้มาพ้อบรรยากาศนี่ก็โดนเติบเป็น น่าสิอาทิตย์หรืออาทิตย์กว่าๆนะครับเพราะว่าบ่าวท้าวบ่ได้มา หาน้องสาว นะครับทาง หม่องเฮ็ดงานเพิ่นให้ เขาเอิ้นว่าหยังนะ รีแลกซ์อาทิตย์หนึ่งนะครับก็เริ่มเฮ็ดงานก็มาคือเก่านะครับเนาะเอาฝากพี่ตอนน้องสู่ผู้ทุกคนนะครับคือเก่ามักกะไลถือใจกระแสบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ